สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกันย์ คนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าดวงชะตาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามีดาวราหูเล็งลักนะคะ เล็งลักอยู่ และก็ในเดือนนี้เนี่ยนะคะ ดาวตัวตนของท่านเนี่ยนะคะ คือดาวพุธเนี่ยนะคะ ดาวพระพุธเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะคะ ในวันที่ เจ็ด ธันวาคมแล้วก็ เจอดาวอังคารนะคะ เจอดาวอังคาร ซึ่งก็ไม่ค่อยถูกกันนะคะ แล้วอีกทั้งเนี่ยเมื่ออยู่ตรงนั้นจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมเวลาตีสามสี่สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์เข้าไปร่วมอีกนะคะ ดาวอาทิตย์เข้าไปร่วมอีกเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ท่านอาจจะมีการเดินทางมากหน่อยนะคะ แต่ปัญหาติดขัดอุปสรรคก็ยังมีนะคะ ต้องระมัดระวังการเดินทางนะคะ แล้วอีกทั้งมองเห็นว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะ ทำงาน มากหน่อยมีความแอคทีฟในการงานในหน้าที่การงาน แล้วงานก็จะเป็นงานในลักษณะที่ วิ่งเต้นหรือว่างานในหน้าก็จะเหมือนกับว่าจะเยอะนะคะ ก็จะมีงานประเภทนี้เข้ามาเยอะ แล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างดีนะคะ ถ้าสมมติว่าท่านทำงานเหล่านี้ ส่วนท่านที่ทำงานประจำอยู่ในออฟฟิศเนี่ย ปัญหาติดขัดเกี่ยวกับการงานก็อาจจะมีบ้างนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร การติดต่อ การพูดคุย การ เขาเรียกว่าการพรีเซนต์งานอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะตกหล่น อาจจะเกิดข้อผิดพลาด อาจจะเกิด ความ เขาเรียกว่าเสียหายได้นะคะ นอกจากนี้อาจจะต้องระมัดระวังการใช้วาจาการใช้คำพูดในการพูดคุยกับลูกค้าหรือ คนที่เราไปดีลงานด้วยนะคะ บางทีเนี่ยมันก็จะเกิด คำพูดที่ เขาไม่พอใจเราได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็สำคัญบางทีเราไม่พอใจเขาเขาก็ไม่พอใจเราอย่างเงี้ย อันเนี้ยต้องระวังนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกัน ส่วนคนที่ เรียนหนังสืออยู่ก็เช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดที่คุณจะต้องให้ความสนใจนะคะ ในเนื้อหาตำราให้มากขึ้นนะคะ บางทีการตกหล่นการ ไม่เข้าใจถ่องแท้ก็จะทำให้เกิดการผิดพลาดได้เช่นกันนะคะ คนลัคนาราศีกันเนี่ยการเงินการทองในเดือนนี้ดีมากนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและยังเป็นดาวเจ้าเรือนศุภะเนี่ยอยู่ในเรือนกระดุมพระเลยค่ะ เป็นเกษตรเนี่ย เพราะฉะนั้นคาดหวังรายได้ โอเคเลยนะคะ รายได้รายรับค่อนข้างดีค่อนข้างมั่นคง อันนี้ เชื่อได้นะคะ <laughs> เชื่อได้เลยว่าการเงินคุณไม่ติดขัดแน่คนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะ ส่วนเรื่องการงาน การงานนี้มองเห็นเนี่ยนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ การงานของคุณเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเกิดความติดขัดเกิดการผันผวนพลิกแพลงหรือแปรปรวนได้บางทีสิ่งที่เราคาดหวังไว้เนี่ยมันก็ คิดว่าจะราบรื่นก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่เป็นไรคุณแก้ไขได้นะคะแก้ไขแก้ปัญหาไปได้อยู่ คุณก็ มีแนวโน้มที่จะทำอะไรแล้วสำเร็จได้อยู่แต่ว่าจะต้องมีอุปสรรคก่อนนะคะมีอุปสรรคก่อนแล้วก็ ช่วงจังหวะที่ดีเนี่ยนะคะที่ว่าจะแก้ไขหรือแก้ปัญหาได้ ได้ดีขึ้นเนี่ยนะคะก็ช่วงที่ดาวศุกร์โคจรเข้ามาสมทบนั่นเองก็วันที่ยี่สิบหกธันวาคมไปเนี่ยนะคะ ก็เป็นดาวคู่ธาตุนะคะเข้ามาช่วยเหลือเรา เราเป็นดาวพุธเขาเป็นดาวศุกร์ศุกร์กับพุธเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะอยู่ในราศีธาตุน้ำอีกอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยนะคะเป็นอสิติธาตุเลยนะคะเพราะฉะนั้นเกิดความมั่นคงเกิดความ ทำอะไรแล้ว ก็มีโอกาสสำเร็จได้นะคะราบรื่นได้ แก้ไขปัญหาได้นะคะและอีกทั้งดาวอาทิตย์ก็ได้ย้ายออกวันที่สิบเจ็ดธันวาเข้าสู่ราศีธนู ไปเนี่ยนะคะก็ถือว่า เริ่มเบาบางในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเขาเป็นคู่ศัตรูกับดาวอังคารนะคะ แต่ดาวอังคารก็จะย้ายออกไปด้วยนะคะ ความวุ่นวายมันจะลดลงอะนะคะเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายออกไปความวุ่นวาย เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะต้องเผชิญเกี่ยวกับการงานของเราเนี่ยมันก็อาจจะลดลงและเมื่อดาวอังคารย้ายออกไปอีก ความวุ่นวายก็ลดลงไปอีกตามระดับนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนสุภะเล็งเราอยู่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรให้รอบคอบทำอะไรให้มีสติแล้วเราก็จะไม่เกิดข้อผิดพลาดอะไรได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันย์ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ถ้าเราจะคาดหวัง การมีคู่เนี่ยนะคะ ในปีนี้เนี่ยคนลัคนาราศีกันย์มีโอกาสที่จะพบ คู่รักเนี่ยนะคะพบแฟนและเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีเหมือนกันเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะเป็นเกษตรอยู่ในเรือนกระดุมพระเลยนะคะเพราะฉะนั้นความรักค่อนข้างดีค่อนข้างปังเนี่ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูกันอีกทีว่าเข้ามาช่วงนี้เนี่ยจะยืนยาวแค่ไหน อ่าเพราะว่ามีดาวราหูเนี่ยนะคะเล็งลัคนาอยู่การผันผวนการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะและความรักในช่วงนี้ก็จะมีปัญหามีอุปสรรคด้วยนะคะเพราะดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนอริโคจรเข้าสู่เรือนปัตนิเล็งลัคนาเนี่ยนะคะ ตัวท่านก็ อาจจะ เกิดปัญหาเกิดความติดขัดเกี่ยวกับเรื่องความรักได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ สิ่งที่ มองเห็นอีกสำหรับคนลัคนาราศีกันคือท่านอาจจะมีการเดินทางเหมือนที่กล่าวมานะคะ มีการเดินทางบ่อยๆมีการไปนู่นไปนี่เนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ตัวท่านเนี่ยนะคะอาจจะ ได้สัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ไหว้พระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่คุ้มครองเราเทวดาที่ปกปักรักษาที่บ้านเนี่ยนะคะ ก็อาจจะให้ศีลให้พรเราได้ด้วยแล้วเราก็จะทำอะไรราบรื่นขึ้นความสงบในจิตใจก็จะมีมากขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้โดยรวมแล้วดวงชะตาค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะการเงินนี่ปังมากนะคะแล้วส่วนเรื่องการงานอาจจะติดขัดบ้างนะคะแต่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตก็ มีโอกาสที่จะ รับการแก้ไขมีโอกาสที่จะหาหนทางแก้ไขได้นะคะในเดือนนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ก็ใช้ชีวิตอย่าประมาทก็แล้วกันแล้วก็ เดินทางไปทำบุญดีกว่าก็จะมีความสุขสุขกายสบายใจ ไม่ประมาทมีสติสร้างกุศลบ่อยๆแคล้วคลาดสิ่งชั่วร้ายแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ